5 เทคนิคในการปรับให้วิดีโอ AI ของคุณมันดีขึ้นแล้วก็ขายได้ทำยังไง ข้อแรกเลยเราต้องดึงกลุ่มเป้าหมายเข้ามาว่าเขาเป็นลูกค้าของคลิปนี้ โดยการที่พูดถึง pain point หรือว่าปัญหาที่เขาจะต้องได้รับการแก้ ข้อ 2 ครับ คุณต้องมีฉากกระตุ้นความว้าว หรือว่าให้ลูกค้าสนใจตัวสินค้าจริง อย่างเช่น การใช้ before after เข้ามา ซึ่งตรงนี้เราอาจจะ insert ภาพจริงเข้าไปผสมกับตัวของคลิป AI ก็ได้ครับ ข้อ 3 มีการลำดับตัวเนื้อหาไล่ไปเรื่อยตั้งแต่กระตุ้น pain point สร้าง demand สร้างความต้องการ ต่อไปก็เริ่มขยี้ความแตกต่าง unique selling point ของ product คุณ แล้วไปจบตรงที่การปิดการขายครับ ข้อ 4 ฮะ เวลาเขียนสคริปต์อาจจะต้องสั่ง AI เขียนให้รู้สึกว่าไม่ใช่สคริปต์ที่เป็นการบรรยาย แต่เป็นการเล่าเรื่องให้คนดูฟังฮะ และข้อสุดท้ายครับ อย่าลืม call to action ในการให้ลูกค้าสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อในตะกร้าของ TikTok หรือว่าทักแชทไลน์นั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับจำไว้ว่าวิดีโอ AI ก็ต้องเป็นวิดีโอที่ขายได้ ไม่ใช่แค่ทำให้คนดู แต่ดูเสร็จปุ๊บ ต้องไปทำอะไรต่อ ดังนั้นอย่าลืมโครงสร้างพื้นฐานในการเล่าเรื่องทำให้คลิป AI ของคุณลดต้นทุนได้จริง แล้วก็ทำยอดขายได้จริงด้วยครับ